วันนี้เรามาท่องเที่ยวนอร์เวย์ Sweden นะคะ เป็นบรรยากาศที่งดงามมาก ๆ จากที่เราเคยเห็นมาหลายประเทศแล้วค่ะ แต่ที่นี่นะคะ สว่างนะคะ กว่าพระอาทิตย์จะตกก็สี่ทุ่มแล้วคุณกับบรรยากาศดีมาก อากาศดีมาก ๆ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมาก ๆ ค่ะ แล้วเราเที่ยวแบบ วี วี ไอ พี ค่ะ ทั้งอาหารทั้งโรงแรมค่ะ อย่างหรูค่ะ นี่คือซูเลียนให้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะรอบหน้าค่ะ กรีซต้องมาด้วยกันค่ะ รับรองเที่ยวแบบ วี วี ไอ พี แบบนี้เลยค่ะ
วันนี้นะคะเรามา Diamond Forum กันนะคะ มีความสุขมากๆเลย เพราะว่าเรามากันหลายร้อยชีวิตเลยค่ะ แล้วก็ได้มี ได้มาเที่ยวที่ใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยเจอมันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิตนะคะ ที่ว่า เราไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย วันนี้เราโชคดีค่ะ ที่เราได้รู้จักกับธุรกิจซูเลียน แล้วก็ทำให้เราได้เปิดโลกทัศน์ตัวเองนะคะ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะที่กำลังตัดสินใจนะคะ วันนี้ซูเลียนก็คืออีกหนึ่งโอกาสทางธุรกิจค่ะ
วันนี้ก็มาเป็นสาวไทยโบราณ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวที่ รู้สึกภาคภูมิใจที่มาทำธุรกิจซูเลียนค่ะ ขอบคุณตัวเองทุกครั้งที่ส่องกระจก ว่าวันนี้ฉันเป็นคนโชคดีที่ตัดสินใจมาทำซูเลียน เพราะมีโอกาสได้เที่ยวต่างประเทศปีหนึ่งสองสามครั้งนะคะ แล้วก็มาเดินหรูแต่งตัวสวยตะกี้เดินลงมาหน้าลิฟต์นะคะฝรั่งบอก beautiful beautiful นะคะ ก็มีความสุขค่ะนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้โชคดีมากนะครับ พวกเราพี่น้องชาวอาเซียน นะครับ ได้มาเผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม โดยเฉพาะ การแต่งกายชุดประจำชาตินะครับ ให้ยุโรปให้สวีเดนเขาตกตะลึงเขาตื่นเต้น เอ๊ะ นี่มันคืองานอะไรกัน เฮ้ย มันคือเขาทำอะไรกันนะครับ เรายกขบวนมาหลายร้อยชีวิตนะครับ แล้วก็ แต่งกายในสไตล์ชุดประจำชาติ ชาติลาว ชาติ แคนโบเดีย เมียนมา ไทยนะครับ อินโด สิงคโปร์ มาเลมาหมดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือความ Amazing ของธุรกิจของเรานะครับ ซูเลียน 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 แล้วมาเจอกันนะครับ มาร่วมสนุกกับพวกเราที่นี่นะครับ ติดต่อได้ที่คนที่ส่งคลิปไปกับท่านครับ
มาเที่ยวครั้งนี้นะคะ รู้สึก enjoy มากค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำซูเลียนนะคะ ไม่ได้มาเที่ยวที่นี่แน่นอนค่ะ นอร์เวย์ Sweden ค่ะ เมืองแห่งหิมะนะคะ อากาศบริสุทธิ์มากค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำซูเลียน เราจะมีสิทธิ์มาเที่ยวแบบนี้ไหมคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับผมสุภกิจสิริพันธ์นะก็สำหรับวันนี้ การมาเที่ยวต่างประเทศในทวีปยุโรปกับธุรกิจซูเลียน ถือว่าเป็นเรื่องยากสำหรับเราคนไทยก็จะรู้กันอยู่ดีว่า การที่จะมาเที่ยวในทวีปยุโรปต้องใช้เงินจำนวนมาก เช่นการขอวีซ่าซึ่งมันก็เรื่องยาก แล้วก็อีกหลายอาชีพมันก็โคตรยากที่จะมาเที่ยวในทวีปยุโรป แต่วันนี้กับธุรกิจซูเลียนเราสามารถมาเที่ยวได้อย่างง่ายๆ และมีความสุขทุกอย่างเป็น วี ไอ พี ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นที่พักสถานที่เที่ยว และก็อาหารแต่ละมื้อสิ่งที่ซูเลียนให้มันมีมากกว่าคำว่าเงิน วันนี้ง่ายๆครับ ถ้าใครต้องการเติบโตและสำเร็จซูเลียนเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งทำให้เราอยู่อย่างหรูหราแบบ วี ไอ พี ได้จริงๆนะครับ แล้วเจอกันนะครับในซูเลียนทุกคนสำเร็จได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ก็ถือว่าการมาเที่ยวนอร์เวย์ Sweden รอบนี้ถือว่า เป็นการเที่ยวที่มีความสุขมากนะครับ เพราะว่ารอบนี้ผมได้พาครอบครัวมาด้วยนะได้ นะมากันสี่คนซึ่งเป็นเป็นประเทศ ที่ที่อยากจะมามากและครอบครัวอยากจะมาก็คือแสงเหนือ นะครับ แล้วก็ มีความสุขจริงๆนะครับ มีความสุขจริงก็เลยและซึ่ง หลังจากนี้ก็จะไปเที่ยวกรีซอีก นะครับก็ก็คิดว่าปีหน้า เที่ยวกรีซก็ได้แน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นมันผมทำหมดซูเรียนมัน auto อยู่แล้ว นะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกคนนะครับ ดูนะว่า มาลองเข้ามาดูนะครับว่าซูเรียนของเราเนี่ยสามารถทำให้ชีวิตครอบครัว นะฮะมีความสุขจริงๆครับ นะครับเพราะฉะนั้น ซูเรียนถือว่าสุดยอดที่สุดเลยครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็มาเป็นสาวไทยโบราณ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวที่ รู้สึกภาคภูมิใจที่มาทำธุรกิจซูเรียนค่ะ ขอบคุณตัวเองทุกครั้งที่ส่องกระจก ว่าวันนี้ฉันเป็นคนโชคดีที่ตัดสินใจมาทำซูเรียน เพราะมีโอกาสได้เที่ยวต่างประเทศปีหนึ่งสองสามครั้งนะคะ แล้วก็มาเดินหรูแต่งตัวสวยตะกี้เดินลงมาหน้าลิฟต์นะคะฝรั่งบอก beautiful beautiful นะคะ ก็มีความสุขค่ะนะคะ ค่ะ
ท่านครับทริปนี้ เรามากัน นอร์เวย์ แล้วก็สวีเดนนะครับซึ่งเริ่มต้นจาก นอร์เวย์นะครับ ถือว่าเป็นประเทศที่คนมีความสุขอันดับต้นๆของโลก ก็ได้มาเสพธรรมชาติ แล้วก็สถานที่ที่แบบไม่เคยไปเลย นั่นก็คือไปชม ฟอยอร์ดนะครับฟอยอร์ดซึ่ง มัน เป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์ เกิดจากหิมะที่ทับถม มาเป็นแสนแสนปีอะ แล้วก็เกิดเป็นลำธารเกิดเป็นแอ่งน้ำ ทำให้เราเนี่ย ได้เสพธรรมชาติกันฉ่ำปอดทีเดียว แล้ววันนี้เนี่ยก็มาอยู่สวีเดน นะครับซึ่งเป็นกำไรชีวิต ที่สามารถมาใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์หลังจากที่เราช่วงแรกๆก็ยอมรับว่า ทำงานกันแทบไม่ได้เที่ยวอะ แต่พอหลังจากเรา success แล้วเราสำเร็จแล้ว ก็เที่ยวกันแทบไม่ได้ทำงาน <laughs> นะครับนี่คือไลฟ์สไตล์ที่ทุกคนต้องการผมเชื่อมั่นอย่างนั้นเรียนเชิญนะครับ เราเจอกัน ซูเรียนตอบโจทย์ทุกความต้องการ